แต่ขอโทษใครอยากมีมุทิตาจิตแท้ๆต้องเริ่มจากไหนก่อนเริ่มจากคุณต้องมีเมตตาแท้ๆกรุณาแท้ๆและมุทิตาจิตแท้ๆจึงจะเกิด ถามว่าคนไทยส่วนใหญ่เมตตาสูงไหมครับ สูง ใครบอกไม่ ใครบอกไม่ยกมือ เดี๋ยวมารับรางวัลสองคน มองโลกในแง่ดีป่ะ อันที่สองคนไทยส่วนใหญ่ชอบช่วยเหลือชอบทำบุญไหม เมตตาดูเหมือนสูงกรุณาดูเหมือนสูงแต่คนไทยขี้อิจฉาไหม อ่าเห็นไหมตกลงสองคนที่ยกมือเนี่ย แปลกไหมเขาไม่ได้มองโลกในแง่ร้ายนะเขามองในแง่ของความเป็นจริง คนไทยถ้าเรามองเผินๆดูเหมือนจะเมตตาสูงดูเหมือนจะกรุณาสูงแต่ทำไมคนไทยยังขี้อิจฉาอยู่ คำตอบเพราะว่าที่คุณว่าคุณเมตตาเนี่ยจริงๆคุณมองจิตตัวเองว่ามันเมตตาจริงหรือเปล่า อุ้งตีนหมีขายชาวบ้านเขาไหม ผู้รับจ้างฆ่าคนเยอะมากประเทศไทย และคนไทยตั้งเหนือแล้วจดใต้เวลามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นคนไทยส่วนหนึ่งไปทำอะไรก่อน มุงอย่างเดียวหรือ ปลดทรัพย์ด้วยพอเมตตาไม่จริงก็นาปลอมคนไทยชอบทำบุญไหม ทำบุญนองหน้ามีไหม ทำทานหวังผลมีไหม ถวายวัดร้อยหนึ่งจะมาขอรางวัลที่หนึ่งร้อยเดียว วันไหนเผลอถวายสองร้อยขอเป็นชุดเผื่อทั้งครอบครัวจบอยู่เจ็ดนาทีครึ่งจนพระท่านงงทำไมจบนานนักโยม พอเมตตาไม่จริงกนาปลอมมุทิตาก็เลยเก๊ ผมจะดูว่าใครมีเมตตากรุณาหรือไม่ผมจะไม่มองเลยว่าคนนี้บริจาคเงินเยอะขนาดไหน เพราะอะไรครับเพราะนางสาวไทยรักเด็กทุกรุ่นเลย จริงไหม ผมจะไม่มองว่า คนนี้บริจาคเงินเยอะขนาดไหนหรือคนนี้ทำท่ารักเด็กขนาดไหนเพราะนางสาวไทยดูเหมือนจะรักเด็กทุกรุ่นเลย แต่ผมจะดูว่าใครมีเมตตากรุณาหรือไม่ผมจะดูว่าคนนี้ขี้อิจฉาไหม ถ้าคุณบริจาคเงินเป็นฟ่อนเจอเด็กทำท่าเอ็นดู แต่คุยแล้วเฮ้ย ไม่เคยชมเพื่อนเลยวะ ไม่เคยพูดชื่นชมใครให้เราได้ยินเลย ชอบแต่จะเล่าความไม่ดีคนอื่นให้เพื่อนๆฟัง แสดงว่าที่คุณทำดีทำดีมานั้นนะ ดีแค่ครึ่งเดียวอีกครึ่งต้องพัฒนาแล้วคุณจะมีมุทิตาจิต ฉันอยากให้พวกเราฝึก จากการ มีเมตตากรุณาที่แท้จริง ฉะนั้นเวลาคุณจะช่วยเหลือเวลาบริจาคเวลาจะทำบุญเวลาจะจาคะเนี่ยคุณต้องรู้ว่า